วันนี้เราจะมาเล่นโกไคเจอร์กันนะครับ วิธีใส่นะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ กางแขนนะครับ ขึ้น แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ต่อไปเป็น ชินเคนเจอร์นะครับ ชินเคนเจอร์ โอเคครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ กวนเจอร์นะครับ กดกดกด ตามวิธีเดิมนะครับ ก่อนจบการนะครับ ขอผมแนะนำครับ ต่อไปเบอร์โกไคเจอร์นะครับ อย่างนี้ครับ สองศูนย์ศูนย์สามห้าครับ แล้วก็เบอร์ของโกเจอร์ ศูนย์ศูนย์สามสองครับ เอาละครับ เบอร์ของชินเคนเจอร์ครับ เอาละครับ ขอจบแค่นี้ครับ แล้วก็จบ สวัสดีครับ